ไปกับ
มัสวิน
เป็นไรอ่ะ
ไปไปกับตีนกูปะปะปะ
ทำอะไร
กูนอบน้อมเขาเป็นเจ้า
อ๋อรับเสด็จ ฮัลโหลใครอ่ะ
เอ๊ มัสวิน
พระเจ้าค่ะ
ประพาสป่ามีความสุขไหมลูก
มีความสุขดีพระเจ้าค่ะ
ลูกคงจะมีความสุขเสียจนลืมอะไรไปบางอย่าง
สิ่งใดพระเจ้าค่ะ
มีหญิงสาวที่น่าสงสารเขาเดินทางตามหาคนรัก และประการสำคัญ เขาบอกว่าคนรักของเขา ชื่อว่า มัสวินนุ
พ่อพ่อ
โอ้โห
มัสวินนุ
พ่อพ่อ
โอ้โห
มัสวิน
เฮ้ยกูต่อยเลย
ไอ้อะไรเนี่ย
เฮ้ยพ่อ
อ้าวพ่อพ่อ
มึงคิดว่ากูขำมากไหมไงกับแบบเนี้ย
ลูก พ่อไงลูกจะไปต่อยพ่อ
โอ้โหย
<laughs> ตัวนู้นของจริง นั่นน่ะดูเดือด
ทำไมก็แค่ปูปลาร้ามันเป็นอะไรอะ
ลิปสติกยังเลอะอยู่เลยอ่ะ
พ่ออาจจะจกแต่ถั่วลูกมันอาจจะมีจะ
ก็
โอ้
กินถั่ว
เขาไม่พลาดสักเมนูหนึ่ง เลยอย่าพอเสด็จแม่ปักเปียกปักเปื่อมึงแล้วนั่นน่ะ
มันเป็นลิปแบตพอหลุดแล้วมันเห็นชัดเลยลูก
ผมเผ้าไม่เหวเป็นสิงโตเลยน่ะ
พระบิดา อย่าเล่นแบบนี้พระเจ้าค่ะ กินปากไม่ใช่เรื่องตลก
ทำไมอ่ะ <laughs> เอาละเอาละ ดำดง
พระจ๋าจ้า
ช่วยพิจารณาทีสิลูกว่าบุรุษผู้นี้ใช่มัสวินคนรักที่หนูตามหาหรือเปล่า
ได้ดูจะดูเองดูจะดูเอง นิ้วมาละนิ้วมาละนิ้วมาละ
นิ้วมือ
อะไรกันเนี่ยบอลลเนี่ย What
อะไร
ใช่
ฮะ
ใช่
ใคร
แฟนกู
เออใช่เปล่า
กูยังไม่ทันเห็นหน้าเลยกูเห็นที่คอกูจำได้เลยไอ้บาย
ใครเขาก็มีคอทั้งนั้น
เอามึงดูคอมึง
เอาแก้ว
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม อย่าให้กูรู้นะพวกนัดกับฟ้าให้ร้องอ่ะ
โอ้โหไอ้บ้า ใครจะไปนะที่ฟ้าร้องฟ้าคำราม
ก็ใจหาที่หลบแล้ว
แม่ เอาทำไม
แม่กระโดดไปไกล
กูกูวิ่งไปอัตโนมัติกูตั้งใจที่ไหนล่ะ
อ๋อมันมันเป็นเองพอ
กูไปเอง
พอได้ยินแล้ว พอได้ยินแล้วมันจะเป็นเอง
คนมีตั้งเยอะ
เมื่อกี้ยังไม่ร้องเลยนะฟ้า
อ้าวเรากูได้ยินน่ะ
เออ
กูเป็นแรดไง เขาจะยัง
เป็นไรนะ
กูเป็นแรด
ดำดง
เฮ้ยเธอมันเอามาโน่นเอากูตรงนี้อ่ะ
มึงพูดอะไร
เอากูบอกว่ากูจำได้นะเขามาอยู่ตรงนี้อ่ะ
มึงก็พูดช้าๆ
เขา
ดำดง
เออ
เจ้ามาที่นี่ทำไม
ก็มาหาเธอยังไงล่ะจ๊ะ
มาหาเธอ
ใช่
มาหาทำไมอ่ะ
ก็มาหาเธอแล้วกูจะเป็นแฟนเธอ
ใครเป็นแฟนเธอ
ฉัน
ใครเป็นแฟนเธอ
ฉัน
แล้วทำไมต้องมาหาฉันล่ะ
ฉันก็มาหาเธอ
มาหาเธอเพราะอะไร
มาหาเธอเพราะฉันมาหาเธอเธอมาหาฉันฉันมาหาเธอ
ใครไปหาเธอ
ฉันไปหาเธอ
ฉันไม่ได้มาหาเธอแต่เธอนั่นแหละมาหาเธอ
เธอมาหาเธอ ก็ฉันมาหาเธอตรงนี้ไงก็ใช่ไง
เธอน่ะมาหาฉัน
ก็ใช่ไงก็ใช่
เฮ้ย กูจะรู้เรื่องไหมเนี่ย พูด กูจะบอกว่า เป็นไร
มึงเกี่ยวอะไรเป็นอะไรกับลากฟันหรือเปล่า
มันปากเหม็นใช่ไหม
อือหือ
เอา
โอ้ย ไอของกูของกูเล่นกูว่าอันนี้ของจริง
โว้ย เดี๋ยวข้างหลังอะ
ดำดง เจ้ามาที่นี่ทำไม โอ้โห
เอ๊ะไงจ๊ะไงจ๊ะ เขาเป็นอะไร
โอ้โห
โถมาสวิน
ชีวิตกูว่าทุกคนทุกคนในนี้เข้าไปในโรงกันหมดทุกคนไปแปรงฟันแล้วกูค่อยออกมาใหม่ดีกว่า ไปอมลิตาลีนซะก่อน มึงอะลิตาลีนเอาไม่อยู่เลยกูว่าเมื่อกี้
ต้องอมอะไรกูอะ
ลูกเหม็น ลูกเหม็นดับกลิ่นในห้องน้ำ
ดำดง เจ้ากลับไปเถอะ
ไม่กลับหรอกนะมาหาตรงนี้เลยวะ
จะมาหาทำไมแล้วก็ฉันไม่ใช่คนรักของเธอเธอกลับไปเดี๋ยวนี้เลย
ถ้าไม่ใช่แล้วจะมาหาทำเพื่ออะไรอะ
ที่นี่ไม่ใช่ที่ของเธอหรอก
ไม่ใช่จะมาหาทำเพื่ออะไรล่ะ
เจ้ามีสิ่งใดเป็นเครื่องยืนยัน
ไม่ยอมหรอกนะเว้ย
ฮะ
นี่
โอ้โหลูกยังฮะเลยแล้วพ่อจะไปรู้เรื่องยังไงอะโธ่
อยากรู้ไหม
มัสวินลูก
อยากรู้ไหม
อยากรู้สิลูก
อ่ะ
ฮะ แหวนนี่ นี่เป็นแหวนของข้าเจ้ามาได้ยังไง
ก็ดูไงเรา
ใครให้มา
เธอ
ข้าให้เมื่อไหร่
อินทิรา ไม่ว่าวันข้างหน้าจะเกิดอะไรขึ้น ข้ามัสวินจะขออยู่เคียงข้างเจ้าไม่หนีจากเจ้าไปไหนอีกแน่นอน เนี่ยหนูจำได้ไหมอะ เห็นไหม
ข้าไม่ได้ให้เจ้าไว้ข้าให้คนรักของข้า
เรา เราเกี่ยวกับสีทองนะ
คนรักของข้ามีเพียงคนเดียวเท่านั้น
ใช่
มันไม่ใช่เจ้าอยู่แล้ว
ใช่สิ
แฟนข้าไม่ได้หน้าตาแบบนี้
โอ้โห
โอ้
โอ้โหว่ากูไม่เป็นหน้าตาแฟนแบบนี้นะพูดกับกูแบบนี้เหมือนตบหน้ากูทั้งสิบครั้ง
เออ
เซ็ง
จริง
มันจะหาจากไหนได้อีกอะ
ใช่เออถูก
ใช่ไหม
กูเชื่อมึง
ตะ
เจ้ากลับไปดีกว่า
ไม่
ฉันบอกให้กลับไป
เธอจำเราได้สักทีนึงเหรอวะ
ข้าจะไปจำได้ยังไง เจ้าเป็นใครกันล่ะ
ก็ชื่อดำดงก็มาเนี่ยเนี่ยมาก็เป็นคนเนี่ยเป็นคนเหมือนกันนั่นแหละ
ก็ข้าไม่เคยเจอคนหน้าตาแบบนี้
มึงว่าไง
ใช่
มึงว่าไงกูพูดอะ
ใช่
กูพูดว่าไง
เออ
กูบอกกูไปแล้วมึงก็รู้อะถูกไหมเราแบบทำก็กู
จ้ะ จ้ะ
แต่กูไปถึงนี่ก็บอกกูว่าไม่ไม่แต่มันจำไม่ได้จำไม่ได้พูดกูทำไมมาแบบพูดถามกูสามสี่ครั้งแล้วเนี่ย
จ้ะ
มึงว่ากูยังไงกูถามใช่ไหมถ้ากูจะพูดอย่างนี้แล้วเราแค่ให้ให้เขาบอกให้กูว่าจะทำตรงนี้แล้วก็โอเคจบถ้ากูพูด
เออ ใช่ กูเชื่อมึง
ไม่เป็นไรไม่ต้องตีก็ได้เวลาหนูพูดอะ เดี๋ยวหนูพูดเอง ป้าพูดให้หนูพอ ฮะ ว่าไง
กลับไปดีกว่า
พูดว่ากลับไป
ใช่ ฉันสั่งให้เธอกลับไปเดี๋ยวนี้
กูบอกว่ากูอ่ะเมื่อกี้พูดกูให้กูกลับไปอีกแล้วแล้วกูจะพูดว่ากูมาทำกูมาทำไมมึงถามกูดิมึงถามกูดิว่า
อืม จ้ะ
กูมาที่กูมาทำไมกูมาทำไมกูมาทำไมแล้วแบบไม่มีความสำคัญเนี่ยกูมาทำไม
ถูก ใช่ เออ
ใช่ไหม
ใช่
เข้าใจไหม
ถึงเจ้าจะมีแหวนของข้าแต่เจ้าไม่ใช่แฟนข้า เจ้ากลับไปดีกว่า
ไม่ ไม่ใช่แฟนพูด
อุ้ย มึงก็ฟ้องคนอื่นมั้งก็ได้ สกี้อยู่กับกูเนี่ยไหลถลอกแล้วมั้ง นู่นเวลามึงฟ้องมึงฟ้องนู่นตาโจ้นู่น
พ่อ
ว่าไง
ว่าไงเนี่ยมาตั้งแต่เนี่ย
ไปหาปากมือสองให้กูดิ ไอ้นี่นี่
พาพระเสด็จพ่อไปทันตแพทย์หน่อย
ดำดง ดำดง
ดุมดุงแบบนี้ก็ได้พูด ดุมดุง ไม่ต้องเรียกเต็มปากเต็มคอก็ได้ ดุมดุง
เอาร้องไหม
อ่ะลองดู
ดึมดึม
อือหือ มันออกมาจากปากล่างของเธออะ ปากล่างของเธอมันออกมาเยอะ แต่เธอก็หล่อที่สุดในหัวใจ
มึงนี่ตบหัวแล้วลูบหลังนะมึงเนี่ย
เธอมีตาไหม เธอมองเห็นกว้างไหม อันนี้เธอถามเฉยๆอย่าไปฟ้องแม่นะ
ฉันก็แค่ตาตี
รู้แล้วแต่ว่าเธอเห็นรอบไหม
ก็ฉันแค่ตาตีไม่ได้พิการอะไร
ก็เหมือนนิ้วก้อยของฉันนั่นแหละ มันแค่คือหนอนด้วงแต่ไม่ได้พิการ นี่ยัง
ดึมดึง
เออดุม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 เงี้ย
ดึมดึง
เดี๋ยว
ดึมดึง
มันยังออกมาอยู่
โอ้โห
อืมอย่าหัวเราะเยอะ
ดำดง ข้าไม่รู้ว่าแหวนวงนี้มาอยู่ที่เจ้าได้ยังไง เออ ไปนั่งดีๆสิ
โอ้เสียใจเลย
โอ้ น้อยใจโดนไล่ อืม
เจ้ากลับไปเดี๋ยวนี้
ไม่ต้องมาง้อ
เขาไม่ได้ง้อ
เข้าใจยัง
เธอไม่ใช่แฟนฉัน เธอกลับไปเดี๋ยวนี้
หัวตะกะเดนยมอยู่ โมหะโนนเป เธอจำเพลงนี้ไม่ได้ใช่ไหม
เพลงอะไร
หูตะกะแตนไง
ร้องยังไง
หู ตะกะแตน โมหะโนจะไม่
ทำไมต้องใส่ด้วยวะ
มันต้องคอกู
ฉันไม่เคยร้องเลย
อะไร
ฉันไม่เคยร้อง
ฉันร้องให้เธอฟังก่อนนอนทุกคืน เขาบอกแล้วร้องเพลงให้ฟังหน่อยร้องเพลงให้ฟังหัวตะกะแตนยมเยอะไปเนี้ย
แม่ โรแมนติกมาก
สั่นสั่นทั้งตัว
ถ้าเธอไม่ได้ฟังเพลงนี้เธอก็จะไม่ยอมนอน
นี่เขาฟังแล้วเขาหลับไปอีก
เอาเลยดำดง
ชอบของเขา
ขออีกเที่ยวเลย
อ๋อเขาฟังแล้วหลับเลยเหรอ
อ่ะมึงลองดิแต่มึงก็หลับเถอะดู
อ่ะ มึงอย่าชาร์จดิ
เด็ดเด็ดร้องแบบเด็ด
กูดูยังไงก็ตื่นตัวทั้งคืน เมื่อยขา
ดำดง
เมื่อไม่เคยฟังตาหูมึงไม่ถึงก็ต้อง
ถึงเจ้าจะมีแหวนของข้า แต่ว่าข้า ขอยืนยันว่าข้าไม่ได้มอบให้เจ้าไว้ ข้ามอบไปหญิงคนหนึ่งชื่อว่าอินทิลา และเธอคือคนรักของข้า คนรักของข้ามีเพียงคนเดียวเท่านั้น นั่นก็คือ
นุ่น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 
คนรักของข้ามีเพียงคนเดียวเท่านั้น นั่นก็คือ
นุ่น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 
ไหนวะ
คนรักของข้ามีเพียงคนเดียวเท่านั้นนั่นคือ
นุ่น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 นั่นแหละพ่อมึงอะพ่อมึงยืนอยู่
ไหนอ่ะ
พ่อมึงมั้ง พ่อมึงไหม อ่ะมึงมองพ่อมึงไหม
ไม่ใช่พ่อกูอยู่ประจวบไม่ได้อยู่ประจีน
กูชื่อนุ่นดิไฟ
บอกว่านุ่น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 
ผู้หญิงที่ข้ารักมีเพียงคนเดียวเท่านั้น
ดำดงนุ่น
นั่นคืออินทิลาไม่ใช่เจ้า
นุ่นดำดง นุ่นดำดง
ดำดง โอ้โห
เป็นอะไรถ้าจะร้องเพลงให้เธอฟังอ่ะ
ไม่เป็นไร หยอกเล่นเฉย
ฮาตะกะแตน
โอ้โห เอาแบบห้องอย่างนี้ได้ไหม
เออเออ
โอ้โห
ตะกะแตนยอมอยู่ผู้โมหะโนนมังเงี
ข้าลาก่อนนะดำดง
โอ้โหมีท่าด้วยโอ้ยนี่มีท่าด้วยเหรอลูก โอ้โหทีเด็ดเลย นี่มีเต้นด้วยเหรอ
โดนฮะจะไม่
เฮ้ยสะดุดแล้ว
สะดุดสะดุด
โชคดีนะ ข้าลาก่อน
ผู้บาดเจ็บ